ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันในชุดที่เจ็ดแล้วนะคะ ก็เราก็เริ่มจากท่าภูเขานะคะ คือถ้าเกิดว่าใครสามารถทรงตัวได้ดีก็พยายามเท้าชิดกันนะคะ โคนของนิ้วที่หนึ่งและส้นเท้าหนีบเข้าหากัน ขมิบก้นเขม่วท้อง หมุนไหล่ให้ห่างหู ทิ้งแขนลงด้านข้างลำตัวนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวทางจมูก น้ำหนักลงสองข้างของฝ่าเท้าเท่าๆกัน แต่ถ้าเกิดใครลำบากในการทรงตัวก็อาจจะยืนเท้าห่าง แต่ว่าปลายเท้าขนานกันไม่เกินหนึ่งช่วงสะโพกนะคะ ต่อมาเราจะฝึกพับตัวนะคะ ยืดลำตัวหายใจเข้าโดยที่ยกแขนขนานใบหูแล้วพับตัวลงด้านหน้า พยายามพับแต่ที่สะโพกนะคะ คือเป็นท่ายืดอย่างดีนะคะ ในช่วงเช้าๆยืดลำตัว ขาขึ้นหายใจเข้า ตอนพับตัวลงหายใจออก แล้วก็กวาดแขนไปด้านหลังนะคะ เหมือนในคลิปเนี่ยนะคะ ยกขึ้นหายใจเข้าทำประมาณสิบรอบนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครเริ่มใหม่ไม่ไหวก็อาจจะสักห้ารอบก่อนนะคะ หลักการก็ควรจะลืมตาตลอดเวลานะคะ ไม่ให้มึนงงนะคะ ตอนพับตัวลงหายใจออก กวาดมือไปด้านหลัง ยกขึ้นขนานใบหู หายใจเข้า ยืดสีข้าง แล้วค่อยพับตัวลงอีกครั้ง หายใจออกนะคะ ทำประมาณสิบครั้ง แล้วเมื่อเราพับตัวได้ดี ตอนพับตัวลงนะคะ พยายามทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้าของฝ่าเท้านะคะ เพื่อให้ก้นชี้ขึ้นด้านบน ครั้งหลังๆจะยืดได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หรือบางวันใครสะดวกก็อาจจะทำสักยี่สิบรอบก็ได้นะคะ อันนี้ทำให้ดูสิบรอบค่ะ ขาขึ้นหายใจเข้ายืด ขาลงพับตัวลงหายใจออก ทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้าแล้วกวาดมือไปด้านหลัง ยกขึ้นหายใจเข้าใหม่ยืดสีข้าง แล้วพับตัวลงหายใจออก กวาดแขนไปด้านหลังยืดขึ้นมาหายใจเข้า พับตัวลงหายใจออก กวาดแขนขึ้นหายใจเข้า ครบสิบครั้งก็เก็บแขนข้างลำตัวหายใจออกนะคะ ค่ะ เราก็ยังต่อในท่ายืนนะคะ ก็คราวนี้เราจะยืดด้านข้างบ้างนะคะ ยกแขนขึ้นขนานใบหู เอามือประสานนิ้วเข้าหากันนะคะ หมุนหงายฝ่ามือขึ้นด้านบน ยืดสีข้างหายใจเข้า พับตัวลงทางซ้ายหายใจออก ยืดกลับมาตรงกลาง ยืดสีข้างหายใจเข้า พับตัวลงทางขวาบ้างหายใจออก มือนี่เราสามารถทำได้หลายแบบนะคะ กลับมาตรงกลางหายใจเข้า รอบนี้จะเปลี่ยนมือแบบนะคะ หงายฝ่ามือ ซ้ายขึ้นเพดานหรือว่าขึ้นบนฟ้านะคะ เอาไปจับข้อมือขวายืดสีข้างหายใจเข้า แล้วพับตัวลงทางซ้าย ดึงข้อมือขวาให้ยืดสีข้าง ด้านขวาหายใจออก กลับมาตรงกลางหายใจเข้า ถ้าใครทรงตัวลำบากจะกางขา ให้ปลายเท้าขนานกันแต่ว่าไม่เกินช่วงสะโพกนะคะ เปลี่ยนเป็นมือขวาจับข้อมือซ้ายยืดหายใจเข้า พับตัวลงทางขวา ถ้าเป็นไปได้ไม่มึนงงก็เงยหน้ามองเพดานนะคะ อีกรอบนึงนะคะ เปลี่ยนมือซ้ายจับข้อมือขวาหายใจเข้าและพับตัวลงหายใจออก กลับมาตรงกลางหายใจเข้า เอาข้อมือมือขวาจับข้อมือซ้าย พับตัวลงทางขวา หายใจออกยืดสีข้างซ้ายนะคะ ครบสามรอบก็เก็บแขนข้างลำตัวนะคะ แล้วเราจะมากางขานะคะ แล้วก็พับตัวลงทางด้านหน้านะคะ เพื่อในการยืด น่องยืดต้นขาทางด้านหลังนะคะ ก็กางขาประมาณสองฟุตครึ่งนะคะ หรือว่าสองเท่าครึ่งของสะโพก ยืดแขนขนานใบหูหายใจเข้า พับตัวลงจนตัวขนานพื้น โดยที่พยายามยืดก้นไปทางด้านหลังนะคะ เข่าให้ตึงไว้ตลอดเวลานะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวขณะที่ตัวค้างอยู่ในตอนขนานพื้นเนี่ยนะคะ ห้าลมหายใจ พยายาม เอ่อ เอาเก็บแขนไว้ต้นแขนให้ขนานใบหูทั้งสองข้างนะคะ อันนี้จะบิดให้ดูทางด้านข้างนะคะ ขาพยายามตรง เมื่อครบห้าลมหายใจแล้ว ก็วางมือที่พื้นใต้ใบหน้านะคะ แล้วต่อมาก็จะเอามือจับข้อเท้าหรือว่าขาตรงตำแหน่งที่เราจับได้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครพับตัวได้ดีก็เอานิ้วเนี่ยสอดร่องที่หนึ่งของ ของเท้านะคะ เงยหน้าหายใจเข้าแล้วพับตัวลงหาต้นขาหายใจออก แล้วก็ค้างไว้ตรงตำแหน่งที่เรา ตึงกำลังดีนะคะ อาจจะไม่ ไม่ต้องพับได้ขนาดในคลิปก็ได้นะคะ เพราะอันนี้ฝึกมาหลายปีแล้วนะคะ ก็จะพับได้เยอะหน่อยนะคะ คนที่ฝึกมาดีหรือว่า ตัวยืดหยุ่นดีก็อาจจะพับได้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ค้างไว้ห้าลมหายใจเมื่อครบแล้วก็ยกแขนขนานใบหู ยกตัวขึ้นหายใจเข้า ค่อยๆวางแขนขนานลำตัวหายใจออกนะคะ เราจะพับตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยกแขนขนานใบหูหายใจเข้า พับตัวลงครึ่งหนึ่ง หายใจออก แล้วก็หายใจเข้าออก ตอนที่ตัวขนานกับพื้นนะคะ ยืดก้นไปด้านหลังเหยียดเข่าให้ตึง ส่วนหนึ่งอาจจะทิ้งน้ำหนักมาด้านหน้าของฝ่าเท้าด้วยนะคะ เป็นการ ฝึกสมดุลของร่างกายนะคะ ในท่าต่างๆ เมื่อครบห้าลมหายใจขณะที่ตัวขนานพื้นแล้วก็เอามือวาง ใต้ใบหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินมือไปด้านหน้า จนกระทั่งสามารถ ยืดสะบัก ยืดแขน วางมือเต็มนะคะ โดยเฉพาะโคนของนิ้วที่หนึ่ง นิ้วที่สอง และฝ่ามือต้องกดกับพื้นนะคะ นิ้วกลางออกจากกัน แล้วก็ให้นิ้วกลางเนี้ยพุ่งไปด้านหน้านะคะ พยายาม วางส้นเท้าให้เต็มทั้งสองข้างไว้ที่พื้นนะคะ อันนี้เป็นท่าสุนัขแลลงใน ขากลางนะคะ ซึ่งจะกดง่ายกว่าสุนัขแลลงแบบปกตินะคะ ลองจำความรู้สึกสุนัขแลลงแบบขากลางนะคะ โดยที่ต้นแขนขนานหู สะบักหลังเหยียด ให้สุดนะคะ ค้างไว้ห้าลมหายใจเมื่อครบแล้วก็เหยียดแขนขนานใบหูยกตัวขึ้นมาขนานพื้นก่อนนะคะ หายใจเข้าแล้วหายใจออก แล้วหายใจเข้าอีกครั้งหนึ่งยกตัวขึ้นมาตั้งตรงค่ะ แล้วก็เก็บแขนนะคะ เก็บขาเข้ามา เราจะไปเปลี่ยนไปใช้ท่านั่งต่อนะคะ งอเข่าแล้วนั่งลงนะคะ เอาขาคู่ชิดกันนะคะ เราจะทำท่าคีมต่อนะคะ นั่งตัวตรง ยกแขนขนานใบหูยืดลำตัวหายใจเข้า พับตัวลงด้านหน้านะคะ เอามือจับขายึดไว้นะคะ แล้วงอศอกเพื่อยืดหลัง แล้วค่อยหายใจออก ขาขึ้นก็เหยียดแขนขนานใบหูตรงที่เราพับถึงก่อนนะคะ แล้ว ยกตัวขึ้นมาพร้อมกับแขนหายใจเข้า เอามือไปวางหลังสะโพก หมุนปลายนิ้วหาปลายเท้า หมุนไหล่แอ่นอกขึ้น หายใจออก เราจะทำสามรอบนะคะ รอบที่สามจะค้างท่านะคะ กางแขนหงายฝ่ามือ ยกแขนคู่ขนานใบหู ยืดลำตัวยืดสีข้างหายใจเข้า ตามองช่องของมือนะคะ จนกระทั่งพับตัวลงมาเอามือจับขา งอศอกเพื่อยืดหลัง แล้วค่อยก้มหน้าลงหายใจออกนะคะ ก่อนจะขึ้นก็เหยียดแขนขนานใบหูยกตัวขึ้นหายใจเข้า กวาดมือไปด้านหลังวางหลังสะโพกหมุนปลายนิ้วหาปลายเท้าหมุนไหล่แอ่นอกขึ้นหายใจออก ดันตัวกลับมานะคะ รอบที่สามกางแขนหงายฝ่ามือยกแขนคู่ขนานใบหู ยืดลำตัวยืดสีข้างหายใจเข้า พับตัวลงด้านหน้า เอามือจับขางอศอกเพื่อยืดหลัง แล้วก็ ก้มหน้าลงนะคะ แล้วก็ค้างท่าเอาไว้นะคะ ระหว่างที่ค้างก็พยายามยืดส้นเท้าออกด้านนอกเพื่อให้เข่าเหยียดตึงนะคะ ยืดก้นไปด้านหลัง พยายามค่อยๆยืดหน้าท้องหาต้นขา ลง มากที่สุดเท่าที่เราลงได้นะคะ ตึงกำลังดีไม่เยอะเกินไป ค้างท่าเอาไว้ หายใจเข้าลึกออกยาวทางจมูกห้าลมหายใจค่ะ ก่อนจะขึ้นก็เหยียดแขนขนานใบหูยกตัวขึ้นมาหายใจเข้า กวาดแขนไปด้านหลัง เอามือวางหลังสะโพก หมุนปลายนิ้วหาปลายเท้า หมุนหัวไหล่แอ่นอกขึ้นหายใจออก แล้วเอามือดันตัวกลับมานะคะ ต่อไปเราก็จะเป็นท่าบิดในท่านั่งนะคะ ก็พับงอเข่าขวาตั้งขึ้นมานะคะ แล้วก้าวเท้าขวาออกมาด้านนอกของเข่าซ้าย ค่ะ แล้วก็ ยกก้นด้านขวาขึ้นเล็กน้อยนะคะ งอเข่าซ้ายให้ส้นเท้าซ้ายไปหาก้นด้านขวา เหยียดแขนซ้ายนะคะ แล้วก็เอามือซ้ายเนี่ย โอบศอกอยู่ที่แข้งขวานะคะ โอบขาขวา มือซ้ายจับที่ต้นขาซ้ายไว้นะ เอ้ย ต้นขาขวาไว้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครบิดตัวได้ดีอาจจะตั้งศอกซ้ายขัดกับเข่าขวานะคะ ถ้าขัดได้ก็ขัดจะบิดได้เยอะกว่านะคะ มือขวาวางด้านหลังสะโพก หันนิ้วออกด้านนอกนะคะ ห่างจากสะโพกสักครึ่งคืบนะคะ หายใจเข้ายืดแล้วก็หายใจออกบิดไปด้านหลัง ตาก็มองผ่านไหล่ขวาไปทางด้านหลังนะคะ ถ้าใครมือเหลือหลังจากขัดกับเข่าขวานะคะ ก็มือซ้ายอาจจะจับที่ปลายเท้าขวาหรือว่าเข่าซ้ายก็ได้นะคะ อันนี้จะขัดไว้เฉยๆนะคะ แล้วก็ค้างท่าไว้ห้าลมหายใจค่ะ เมื่อครบห้าลมหายใจแล้วก็บิดตัวกลับมา คลายมือคลายศอกที่ขัดกับเข่านะคะ เหยียดขาออกมาขาคู่ก่อนนะคะ เราก็จะเปลี่ยนข้าง ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมานะคะ ก้าวเท้าซ้ายไปนอกเข่าขวานะคะ ยกก้นด้านซ้ายขึ้น งอเข่าขวาเพื่อให้ ส้นด้านขวามาอยู่ด้านนอกของก้นด้านซ้ายนะคะ จะใช้โอบหรือว่าขัดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครบิดยังไม่ดีก็เอามือขวาและศอกขวาโอบขาขวาไว้นะคะ เอ้ยขาซ้ายไว้นะคะ มือซ้ายวางหลังสะโพก ข้างนี้จะทำแบบโอบให้ดูนะคะ มือซ้ายวางหลังสะโพกเยื้องไปทางขวา ยืดลำตัวหายใจเข้า แล้วก็บิดทั้งตัวไปทางด้านหลังนะคะ อย่าบิดเฉพาะคอนะคะ ท่านี้ก็เน้นให้บิดที่เอว เมื่อมองไป บิดไปด้านหลังแล้วก็ตามองผ่าน ไหล่ซ้ายนะคะ ไปทางด้านหลัง ค้างท่าไว้ห้าลมหายใจเข้าลึกออกยาวทางจมูกนะคะ เมื่อครบแล้วก็บิดตัวกลับมาด้านหน้า เหยียดขาออกค่ะ ค่ะ แล้วเราจะต่อท่าเรือนะคะ เป็นท่าบริหารหน้าท้องนะคะ ก็ชันเข่าไว้นะคะ ทั้งสองข้าง มุมใต้เข่าประมาณ เก้าสิบ องศา หรืออาจจะเป็นมุมป้านเล็กน้อย เหยียดแขนระดับไหล่ขนานกันนะคะ เขม่าท้องลงเอนหลัง ไปด้านหลังนะคะ จนหลังทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศา เรายกอกขึ้น ยกขาขวาขึ้น พยายามยกให้สูงประมาณเท่ากับเข่าข้างซ้ายนะคะ เหยียดเข่าให้ตรง เกร็งที่หน้าท้องนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวทางจมูก ห้าลมหายใจค่ะ ตามอง นิ้วเท้าด้านขวานะคะ เมื่อครบห้าลมหายใจแล้วก็วางขาขวาลง ดึงตัวกลับมานะคะ มือกอดขาเอาไว้ เราจะทำขวาซ้ายแล้วก็ขาคู่นะคะ เหยียดแขนขนานกันระดับไหล่ เขม่าท้อง เอนหลัง แล้วยกอกขึ้น ยกขาซ้ายขึ้น พยายามเหยียดเข่าให้ตรงนะคะ เราก็มองตามองปลายนิ้วโป้งด้านซ้ายนะคะ นิ้วเท้า หายใจเข้าลึกออกยาวทางจมูก พยายามไม่ให้ไหล่ห่อหูนะคะ หมุนไหล่ให้ห่างหู ค้างท่าเอาไว้ เมื่อครบห้าลมหายใจแล้วก็วางขาซ้ายลงนะคะ เอาตัวกลับมาตั้งตรงเหมือนเดิม ต่อไปจะเป็นขาคู่นะคะ เหยียดแขนขนานกันระดับไหล่ แขม่วท้องจนคล้ายๆสะดือจะชิดสันหลัง เอนหลังไปแล้วก็ยกอกขึ้นนะคะ ยกขาคู่ขึ้น ขาคู่นี้ให้งอเข่าก่อนนะคะ ถ้าใครไม่สามารถทรงตัวได้อาจจะเอามือวางที่สะโพก บริเวณทางต้นขานะคะ คือวางไม่ต้องวางเต็มฝ่ามือนะคะ เอาปลายนิ้วแตะไว้ แต่ถ้าเกิดว่าสามารถทรงตัวได้ก็เอามือขนานกันระดับไหล่นะคะ ค้างไว้ห้าลมหายใจ ตามองตรงไปด้านหน้า หายใจเข้าลึกออกยาวทางจมูก พยายามไม่ให้หลังค่อมนะคะ หลังพยายามตรงไว้ตลอดเวลา อกไม่ไม่ห่อนะคะ เมื่อครบแล้วก็วางขาลง เอาตัวกลับมาด้านหน้าค่ะ ค่ะ แล้วก็ไปเตรียมท่าคลานแบบแมวนะคะ โดยที่วางฝ่ามือไว้ใต้หัวไหล่ กางนิ้วออกจากกันนะคะ ทั้งห้านิ้ว ให้นิ้วกลางชี้ไปด้านหน้า เข่าวางใต้สะโพกเยื้องไปทางขานะคะ ขาห่างหรือเข่าห่างจากกันไม่เกินช่วงสะโพกนะคะ หมุนหัวไหล่แอ่นท้องลงเงยหน้าขึ้นหายใจเข้า ก้มหน้าโก่งหลัง แขม่วพุงขมิบก้นหายใจออก หมุนหัวไหล่แอ่นท้องลงเงยหน้าขึ้นหายใจเข้า ก้มหน้าโก่งหลัง ให้หลังเป็นกลมๆทางด้านบนนะคะ หายใจออก หมุนหัวไหล่แอ่นท้องลงเงยหน้าขึ้นหายใจเข้า ก้มหน้า คางจรดหน้าอกนะคะ โก่งหลัง แขม่วพุง ม้วนก้นกบเข้าด้านในหายใจออก ห้ารอบนะคะ รอบที่สี่ หมุนหัวไหล่แอ่นท้องลงเงยหน้าขึ้นหายใจเข้า ก้มหน้าโก่งหลัง แขม่วพุง ขมิบก้นหายใจออก รอบที่ห้านะคะ หมุนหัวไหล่แอ่นท้องลง เงยหน้าขึ้นหายใจเข้า ก้มหน้าโก่งหลัง แขม่วพุง ขมิบก้น หายใจออก ค่ะ แล้วรอบนี้เราจะเตรียมตั้งนิ้วเท้าขึ้นนะคะ เตรียมเปลี่ยนไปท่าสุนัขแลลง จากท่าแมวนะคะ ฝ่ามือก็ยังชิดพื้นเอาไว้นะคะ หมุนหัวไหล่แอ่นท้องลงเงยหน้าขึ้นหายใจเข้า ตั้งนิ้วเท้านะคะ ก้มหน้าโก่งหลัง ยกเข่ายกสะโพกขึ้นนะคะ ขึ้นด้านบน เหยียดสะบักให้สุดนะคะ แล้วค่อยๆวางส้นเท้าลงนะคะ สำหรับคนเริ่มใหม่จะวางไม่ลงให้ย่ำเท้านะคะ โดยที่สัมพันธ์กับลมหายใจ งอข้างหนึ่งหายใจเข้า สลับไปงออีกข้างหนึ่งหายใจออก หายใจเข้าออกนี้นะคะ จนรู้สึกว่าด้านหลังของขาเราเนี่ยยืดดีแล้วนะคะ น่องยืด กล้ามเนื้อต้นขายืดนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆวางส้นเท้าทั้งสองข้างลง โดยที่ท่านี้เป็นท่าที่ฝ่ามือรับน้ำหนักนะคะ โคนของนิ้วที่หนึ่งของฝ่ามือ นิ้วที่สอง และส้นเท้า เอ้ย ฝ่ามือนะคะ ไม่ควรจะลอยจากพื้นนะคะ ต้นแขนขนานใบหู ไม่จำเป็นต้องกดศีรษะให้ชิดกับพื้นนะคะ ท่านี้จะค้างไว้ในท่าคล้ายๆลูกวีคว่ำนะคะ หลังจากย่ำเท้า ห้าลมหายใจเข้าออกแล้วก็ค้างท่าไว้ห้าลมหายใจเข้าออกทางจมูกเหมือนกันนะคะ เมื่อครบห้าลมหายใจแล้วก็ค่อยๆวางเข่าลงนะคะ เปิดส้นเท้าหงาย โก่งหลังแล้วถอยก้นไปนั่งพักบนส้นนะคะ ก็ให้พักท่าเด็กห้าลมหายใจนะคะ ค่ะ ขณะพักในท่าเด็กสามารถหลับตาได้นะคะ คือถ้าเกิดว่าท่าเด็กที่เหยียดแขนเหยียดศอกตึงเนี่ย เราก็จะได้ยืดทั้งศอกไหล่หลังนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวขณะที่พักแล้วก็ยืดหลังไปในตัวนะคะ แต่ใครถ้าเกิดว่าชอบเก็บไหล่ก็คือพับไหล่ให้แขนขนานกับขาก็ได้นะคะ สามารถพักได้ทั้งสองแบบค่ะ ต่อไปเราก็จะมาสุนัขแลลงอีกรอบหนึ่งนะคะ จากท่าแมว หมุนหัวไหล่ แอ่นท้องเงยหน้าขึ้นหายใจเข้า แล้วก็ก้มหน้ายกสะโพกขึ้น ยกหลังยกสะโพกขึ้นนะคะ กดส้นเท้าลง สุนัขแลลงนะคะ ฝ่ามือพยายามติดพื้นไว้นะคะ โคนของนิ้วที่หนึ่ง นิ้วที่สอง และฝ่ามือชิดพื้นไว้ ปลายนิ้วมือสามารถยกได้นะคะ พยายามกดส้นเท้าลงนะคะ ยืดสะบักยืดหลังให้สุด ไม่โก่งหลังนะคะ ถ้าโก่งหลังแล้ว ฝ่าเท้ามักจะวางไม่ลงนะคะ ค้างห้าลมหายใจ เมื่อครบแล้วก็กลับมาพักในท่าเด็กนะคะ ด้วยการวางเข่าลง โก่งหลัง แล้วก็ถอยก้นไปพักบนส้นนะคะ พักในท่าเด็กห้าลมหายใจ ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ในท่าเด็กเราสามารถพับที่หัวไหล่นะคะ เก็บแขนมาอยู่ข้างๆขาได้นะคะ เป็นท่าพักท่าเด็กเช่นกันค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราต่อจะต่อในท่านอนคว่ำนะคะ ค่ะ ก็ขยับตัว นอนคว่ำนะคะ จะต่อในท่างูเห่า ท่าเตรียมคือเอามือวางไว้ใต้หัวไหล่นะคะ เป็นท่าที่มือรับน้ำหนักอีกแล้วนะคะ ก็คือ นิ้วเนี่ย นิ้วมือกางออกจากกันให้นิ้วกลางพุ่งไปด้านหน้า โคนของนิ้วที่หนึ่ง นิ้วที่สอง และฝ่ามือไม่ควรจะลอยจากพื้นนะคะ หมุนไหล่ให้ห่างหู กอดศอกชิดตัว ยกศีรษะขึ้นยกอกขึ้นนะคะ หายใจเข้า พยายามไม่ให้ สะโพกลอยจากพื้นนะคะ แล้วค่อยๆวางตัววางศีรษะลงหายใจออก เราจะขึ้นสามรอบรอบที่สามจะค้างท่านะคะ ยืดคอวางคางหายใจเข้าและออกให้สุดนะคะ หมุนไหล่ให้ห่างหูกอดศอกชิดตัว ในขณะยกศีรษะขึ้นยกอกขึ้น หายใจเข้า หายใจเข้าสุดแล้วก็ค้างไว้สักพักหนึ่งนะคะ สักสองวินาทีแล้วค่อยๆวางตัวลงเพื่อหายใจออกนะคะ วางหน้าผาก ก่อนจะขึ้นเราจะยืดคอวางคางหายใจเข้าและออกให้สุดนะคะ ขณะหายใจเข้าหมุนไหล่ไปข้างหลัง กอดศอกชิดตัวศอกไม่ให้กางออกนะคะ เพราะกางออกจะทำให้ตัวยกขึ้นลำบากมากนะคะ แล้วค้างไว้ในท่างูเห่านะคะ ห้าลมหายใจ ระหว่างค้างท่าพยายาม อย่างที่บอกนะคะ ฝ่ามือรับน้ำหนักก็คือโคนนิ้วมือ ตรงตำแหน่งที่เป็นจมูกนิ้วมือนะคะ ไม่ให้ยกจากพื้น แล้วก็ฝ่ามือนะคะ ประสานกับพื้นเอาไว้ นิ้วกลางชี้ไปด้านหน้า ไม่ให้ ไม่ควรจะบิดข้อมือนะคะ ถ้าเกิดว่ามือบิดเนี่ย ข้อมือก็จะบิด น้ำหนักจะตกลงข้อมือได้นะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวทางจมูก เมื่อครบห้าลมหายใจแล้วก็ค่อยๆวางตัวลงนะคะ จากท่างูเห่านะคะ เราก็สามารถไป พักท่าเด็กได้โดยการยกก้นขึ้นนะคะ อาจจะขยับขาเข้ามานิดหน่อยนะคะ แล้วก็โก่งหลัง ถอยก้นไปพักบนส้นนะคะ ก็จะกลายเป็นท่าพักในท่าเด็กนะคะ แล้วก็ค้างไว้ในท่าเด็กในห้าลมหายใจ เราจะเปลี่ยนเป็นท่านอนหงายนะคะ ท่าโค้งหลังเรียกว่าท่าแอ่นตัวค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นท่านอนหงายกันนะคะ เมื่อครบห้าลมหายใจแล้ว จากท่าเด็กนะคะ ก็ยกสะโพกขึ้นวางตัวลงนอนก่อนนะคะ แล้วก็ตะแคงตัวเพื่อนอนหงายนะคะ เป็นท่าแอ่นตัวนะคะ ก็ชันเข่าไว้ ถ้าใครยกสะโพกได้ไม่สูง ในท่าแอ่นตัวนะคะ อาจจะเอาส้นเท้าอยู่ห่างจากสะโพกพอสมควรนะคะ โดยที่จัดปลายเท้าให้ปลายเท้าเนี่ยขนานกันไม่บานออกด้านนอกนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ยกก้นได้สูงก็อาจจะขยับส้นเท้ามาใกล้ๆ ก้นหน่อยนะคะ หมุนไหล่เกาะพื้นไว้นะคะ คว่ำมือ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นตามด้วยหลังส่วนล่าง ส่วนกลาง ส่วนบนนะคะ เมื่อยกสะโพกขึ้นสุดแล้ว เข่าควรจะอยู่เหนือข้อเท้านะคะ ถ้าใครยกสะโพกได้สูงก็อาจจะขยับ ส้นเท้าเข้ามาอยู่ใกล้ๆก้นนะคะ โดยที่อย่าลืมจัดปลายเท้าให้ขนานกันไม่บานออกนะคะ แล้วก็เตรียมหมุนไหล่เกาะพื้นไว้นะคะ ยก สะโพกขึ้นหายใจเข้านะคะ ตามด้วยหลังส่วนล่าง ส่วนกลาง ส่วนบน ค้างไว้สักพักหนึ่งหลังจากเราหายใจเข้าสุดนะคะ แล้วค่อยๆวางหลังส่วนบน ส่วนกลาง ส่วนล่าง และสะโพกลงค่ะ เราจะทำสามรอบนะคะ รอบที่สามเราจะค้างท่าไว้ ค่ะ ถ้าเกิดว่ายกสะโพกขึ้นได้สูงในในตอนยกตัวขึ้นนะคะ ก็ เอามือจับส้น เอามือจับฝ่าเท้าไว้นะ ข้อเท้าไว้นะคะ ตอนยกอาจจะมือจับไว้หรือว่าอาจจะคว่ำมือเกาะพื้นไว้ข้างลำตัวก็ได้นะคะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นตามด้วยหลังส่วนล่าง ส่วนกลาง ส่วนบน เอามือไปประสานกันนะคะ ด้านหลัง เหยียดศอกให้ตรงนะคะ แล้วก็ค้างไว้ ห้าลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวทางจมูก ตาอาจจะมองปลายจมูกเอาไว้นะคะ มีความรู้สึกถึงส่วนหลังที่เรากำลังพยายามโค้งอยู่นะคะ ขณะค้างท่าหนีบก้นเข้าหากันเพื่อให้ต้นขาเนี่ยขนานกับ พื้นนะคะ เมื่อค้างครบห้าลมหายใจแล้วก็ปล่อยมือคว่ำมือไว้ข้างลำตัวนะคะ วางหลังส่วนบน ส่วนกลาง ส่วนล่าง สะโพกลงค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาในท่าต่อในท่า ยืดสะโพกนะคะ และต้นขา จากเข่าที่งออยู่นะคะ ก็งอต้นขาเข้าหาลำตัว โดยที่กางต้นขาออก ห่างพอสมควรนะคะ ให้ต้นขาอยู่ด้านข้างของลำตัว ตั้งแข้งให้ตั้งฉากกับต้นขานะคะ เอามือ จับปลายฝ่าเท้าไว้นะคะ จากด้านนอก สามารถนวดฝ่าเท้าได้นะคะ โดยเอามือนวดฝ่าเท้า แล้วก็กด แข้งลงตรงๆนะคะ ขณะหายใจออก หายใจเข้าผ่อน หายใจออกกดนะคะ โดยที่พยายามไม่ให้สะโพกเนี่ยกระดกขึ้นนะคะ สะโพกให้อยู่ในระดับระนาบไว้ ค่ะ แล้วก็อาจจะกดค้างเอาไว้นะคะ สักห้าลมหายใจเพื่อยืดตำแหน่งข้อสะโพกนะคะ ระหว่างที่ค้างก็ เอาความรู้สึกตัวไปรู้สึกตำแหน่งที่เราพยายามยืดอยู่นะคะ ท่านี้เป็นท่ายืดสบายๆนะคะ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่าท่า Happy Baby ค่ะ หลังจากกดยืดเสร็จแล้วนะคะ จะนวดฝ่าเท้า นวดนิ้วเท้าได้นะคะ ต่อมาก็จะมาหมุนข้อสะโพกนะคะ เข่างออยู่ เอามือจับไว้ที่เข่านะคะ แล้วก็หมุนเข่าเป็นรูปวงกลมนะคะ ให้ไปหมุนที่ข้อสะโพกด้วยนะคะ ไปทางซ้ายห้าครั้ง แล้วก็ไปทางขวาประมาณห้าครั้งนะคะ โดยพยายามหมุนเป็นวงกลมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ท่านี้เป็นท่าผ่อนคลายข้อสะโพกนะคะ ทำสบายๆ สามารถผ่อนคลายได้ทั้งหลังและสะโพกค่ะ ค่ะ เมื่อหมุนสะโพกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักในท่าศพนะคะ ก็ยืดขาออก กางขาให้ห่างประมาณช่วงสะโพกนะคะ ปล่อยปลายเท้าตามสบาย มือก็หงายฝ่ามือนะคะ ให้แขนเนี่ยห่างจากลำตัวประมาณ สี่สิบห้า องศา แล้วก็หลับตาเพื่อผ่อนคลาย เอาความรู้สึกตัว รู้อยู่กับลมหายใจเข้าออกนะคะ แล้วก็ค่อยไปรู้ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ให้ผ่อนคลายไล่ขึ้นมาตั้งแต่ปลายเท้า นิ้วเท้า ฝ่าเท้า ข้อเท้า ขึ้นมาทางน่อง เข่า ต้นขานะคะ แล้วก็มาผ่อนคลายส่วนสะโพก แล้วก็ผ่อนคลายทั่วๆตัวนะคะ นมัสเตค่ะ